เปลี่ยนมาที่หนุ่มเจมส์จิรายุกันบ้างค่ะ ถึงกับต้องออกโรงชี้แจงนะคะ หลังจากที่ถูกจวกเละเลยค่ะ ว่าทำบุญเอาหน้านะคะ บริจาคเงินแสนให้กับแฟนคลับค่ะ รวมถึงเรื่องข่าวมาว่าทุ่มเงิน สิบ ล้าน เพื่อลงคอร์สเสริมความเป็นซุปตาร์ด้วย
ซุปตาร์สายฟ้าแลบเจมส์จิรายุโต้ข่าวผู้จัดการส่วนตัวทุ่มเงินกว่า สิบ ล้านบาท เพื่อให้ตนลงคอร์สเรียนเสริมทักษะต่างๆ ที่ต้องใช้ในวงการบันเทิง เพราะต้องการดันให้เป็นซุปตาร์ที่ครบเครื่องค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าคอร์สต่างๆ ที่เคยเรียนทั้งร้องเพลงที่เกาหลี และทักษะการป้องกันตัวที่เวียดนามนั้น เป็นเพราะจำเป็นต้องใช้กับงานที่รับเอาไว้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนเรียนอะไรเพิ่มเติมค่ะ
คอร์สที่ลงจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้แพงเท่าไหร่ครับ ก็คงมีเรื่อยๆครับคงมีเรื่อยๆครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานมากกว่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปไหนกันไปทำอะไรกัน ก็สนุกครับยังสนุกกับกับการได้เดินทางแล้วก็การได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ก็ยังสนุกดีครับ
ส่วนที่เจ้าตัวถูกเมาว่ายอมบริจาคเงินเหยียบแสนเพื่อช่วยเหลือแฟนคลับที่ถูกตัดขาไปเมื่อปลายปีก่อนเพราะอยากทำบุญเอาหน้า พระเอกหน้าหล่อบอกไม่แคร์ว่าจะถูกมองยังไง เพราะแค่ได้เห็นแฟนคลับกลับมาเดินได้อีกครั้งก็พอใจแล้วค่ะ
ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาตั้งแต่ครั้งแรกครับ ตั้งแต่ที่ยังอยู่ยังอยู่ห้องแบบว่าพิเศษหนักนะครับ เป็นหนักแล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าหายดีแล้ว แล้วก็กำลังใส่จะใส่ขาเทียมแล้วครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหวังอะไรหวังแค่ว่าพี่เขาคงได้ได้มีชีวิตเหมือนคนเหมือนเหมือนกลับไปเหมือนปกติให้ได้ครับ
โดยหนุ่มเจมส์จิพร้อมด้วยนางเอกสาวเต้ยจรินพรยังเตรียมเป็นตัวแทนจากภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำนำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปร่วมฉายในงานเทศกาลหนังนานาชาติโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ด้วยค่ะ